ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะวันนี้กลับมาเจออีกครั้งสำหรับเกม Minecraft นะก็วันนี้มีเซิร์ฟ seksin เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้จะมาเล่น Skywars กันนะ ก็ Skywars เป็นมินิเกมนะครับเหมือนกับ Bed Wars นะแต่ว่าวิธีการเล่นไม่เหมือนกัน Skywars ก็คือเราจะเกิดบนเกาะนะฮะแล้วก็บนเกาะเนี่ยก็จะมีหีบนะครับซึ่งเราก็ใช้ของในหีบในการจัดการผู้เล่นคนอื่นทั้งหมดนะจนเหลือเราคนสุดท้ายแล้วก็ชนะแค่นั้นนะฮะฟังดูง่ายนะ แต่ว่าเล่นจริงอาจจะไม่ง่ายนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูดีกว่าโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้มีผู้เล่นแค่3คนเท่านั้นเองแบบนี้นะแบบเล็กๆโอเคเราลงมาแล้วก็จะมีหีบนะครับ แล้วก็ในหีบก็จะมีของที่บอกนะก็คือเราจะใช้ของนี้ในการจัดการผู้เล่นคนอื่นนะครับ โอเคแล้วก็หยิบชุดออกมาที่จำเป็นนะ ของกินบล็อกอะไรพวกนี้ เดี๋ยว ไหนดูซิว่ามีกี่หีบนะ รู้สึกเกาะนี้จะมีแค่1อัน ข้างล่างมีไหมดูซิ ไม่มีเหรอไม่มีนะฮะ โอเคคงจะมีอันเดียวหรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ โอเคใส่ชุดเรียบร้อยแล้วแล้วก็วอล์กมาต่อไปเกาะอื่นกันนะ ของกินด้วยของกินด้วย โอเค คนอื่นอยู่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่เกาะนู้นเกาะนู้นหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปเกาะนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคมาถึงเกาะตรงนี้แล้วเกาะย่อยตรงกลางแล้วนะฮะ เอ๊ะยังหาคนอื่นไม่เจอเลย <laughs> คนอื่นอยู่ไหนกันหมด อ๋ออันนี้เจอลูกธนูเพิ่มฮะแล้วก็เก็บบล็อกเพิ่มแล้วก็ กางเกง ต้องเกงมีแล้วนี่หว่า <laughs> เสื้อดิเสื้อโอเคเสื้อดีกว่า นะครับ ยังหาคนอื่นไม่เจอนะตอนนี้ เราต่อบล็อกต่อฮะไปเกาะกลางกัน เรามาถึงเกาะกลางแล้วนะฮะ เจอผู้เล่นแล้วฮะตรงนู้นมีผู้เล่น1คนนะครับ เราสอยเขาเลยแล้วกัน <laughs> ง่ายอย่างนี้เลยเหรอโอเคเรียบร้อยฮะเหลืออีกแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ อยู่นู่นนะฮะ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งจัดการนะเรามาดูของตรงกลางกันก่อนนะว่ามีอะไรบ้าง ให้ดูสิ โอเคธนูใช้ได้ ลูกธนูครับ แอปเปิลทองนะ หมวกเหล็กครับ มีที่ enchant ด้วยแต่ว่าเราไม่มีเวลนะครับเราก็ อ้าว ตายเฉยเลย <laughs> เขาเป็นอะไรฮะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ช็อกตายนะครับ งงอีกแล้ว โอเคคราวนี้มี6คนนะแบบนี้6คนตะกี้ยังงงๆไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับแบบนี้คนเยอะขึ้นแล้วตะกี้แบบมันคนมันน้อยนะครับ จริงๆเพราะว่าตอนนี้เวลาที่ผมอัดตอนนี้มัน5 ทุ่มกว่าๆนะครับคนไม่ค่อย on กันก็เลยหาห้องยากหน่อย ตอนนี้เราอยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้แบบ23นะฮะ โอเคใส่ชุดก่อน มีลูกธนู2นัดนะแต่ว่าไม่มีธนูเลย โอเคมีหีบข้างล่าง2หีบนะครับ เอ๊ะไม่แน่ใจว่าชุดหนังบวกกับชุดไอ้พวกชุดเหล็กเนี่ยอะไรดีกว่ากันนะ ผมว่าชุดเหล็กดีกว่าแล้วกัน <laughs> ไม่รู้อะใช้ชุดเหล็กไปก่อนแล้วกันนะถ้าเจอชุดเหล็ก ตรงนี้ก่อนนี้มีไหมเดี๋ยวเราไปดูก่อนนี้ดีกว่า ดูข้างล่างก่อน โอเคไม่มีคนนะตรงนี้เป็นเกาะร้างนะครับเราก็ยึดของได้ตามสบายเลย พวกธนูนี่จำเป็นมากเพราะว่าเราจะได้ไปยิง สู้คนอื่นได้นะครับ ตอนนี้ผู้เล่นเหลือแค่5คนแล้วนะหายไปคนนึงแล้ว โอเคเรามาเกาะนี้เจอคนนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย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 หลบหลบจุกจุกจุกหลบ ใส่ใส่ใส่เรียบร้อยฮะ เหลือแค่4คนเอ้ยเหลืออีก3คนนี่นับเราด้วยนะครับ เหลือผู้เล่นอีก4คนนะ เราก็ต้องจัดการอีก3คนที่เหลือ อยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้วโห ชุดเพชรมาแต่ไกลเดี๋ยว เดี๋ยวกินแอปเปิลทองก่อน สู้ไหวไหมเนี่ยเดี๋ยวผมไม่แน่ใจเอาดาบไปตีกับเขาไหวหรือเปล่า ต้องย่องไปอาจจะ โห2คนนะเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นบั๊กเฮ้ยเดี๋ยว บั๊กอะไรเนี่ยเอา ค้างครับเมื่อกี้ค้างโอเคเอามาก่อน เติมเลือดกันนะ เอ้ยเขาเป็นทีมกันเหรอทำไมเขาไม่ตีกันเองเมื่อกี้เห็นกัน2คน ถ้าทีมกันเราก็ลำบากครับเพราะว่า ชุดเพชร2คน คนเดียวสู้ไม่ได้เลย2คนนี่ไม่ต้องพูดนะครับ นั่นไง <laughs> ถึกเกินถึกเกิน เนี่ย2คนเขาทีมจริงๆด้วยฮะ ลำบากเลยฮะ เนี่ยเขาก็คนนึงสลับออกมาบุกคนนึงกลับไปเติมเลือดนะครับเราสู้ลำบากหรือเปล่า โอ้โห ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวอ่ะยังไงดี เอ จริงๆมันเหลืออีกคนนะครับที่ไม่ได้ทีม2คนเนี้ยเพราะเหลือผู้เล่นอีก4คนใช่ไหม ดูดิธนูเต็มตัวแล้วไม่ตายที เออ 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 โห ดูความถึกนี่ <laughs> เรียบร้อยฮะนี่ผมแพ้ออกมาแล้วนะครับเพราะตายเราก็จะกลายเป็นเหมือนกับ คนแบบคอยดูสำรวจอย่างเงี้ยนะฮะโอเคเหลือกัน2คนนะครับ ก็ทีมเดียวกันเองนี่หว่าเหลือกัน2คนดูว่าเขาจะทำไงต่อนะฮะ ดูเชิงครับดูเชิงครับ ใครจะตีนก่อนนะมีการนับด้วยนะในช่องแชทนะครับ1 2 3นะฮะ <laughs> เอาแล้วเอาครับ เข้ามาแล้ว คนนี้น่าจะเสียเปรียบนะเพราะว่าโดนยิงขนาดนั้นโอ้โหมีการวางลาวาครับมีชั้นเชิงมาก โอ้โหมีคนที่วางน้ำครับโอ้โห <laughs> นี่เล่นอะไรครับเนี่ยมีสาดน้ำสาดลาวาใส่กันด้วยนะโอ้โห กินแอปเปิลทองเติมพลังกันนะยิงธนูธนู มีหลบนะหลบใช้เสาเป็นเสาวะเนี่ยอะไรเนี่ยเป็นที่กำบังนะครับ มาดูว่าใครชนะนะฮะ เอาแล้วครับใส่แล้วฮะ คุณเฟียอะไรเนี่ยเฟียเวอร์ VR1 นะครับเฟ VR1 นะฮะใส่ก่อนนะครับแต่ตัวติดไฟไม่น่าจะรอดแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ย ยังรอดอยู่นะครับเอาเติมเลือดกันต่อฮะ โอ้นานเหลือเกิน โอเคครับเรียบร้อยนะฮะ ผลสรุปว่าคุณ IO3 นีล่านะครับชนะ นะ <laughs> ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันตีกันเป็นชั่วโมง <laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะ โอเคเรามาดูกันต่อดีกว่าว่าเราจะเล่นแบบไหนกันต่อนะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในแมป5นะครับผมมีผู้เล่นทั้งหมด7คนตอนนี้นะฮะ ซึ่งก็มีคุณ โปตะเกียะ <laughs> ชื่อลืมแล้วอะไรลีล่ากับเฟสักอย่าง VR1 นะครับสักอย่างมาเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้ผมว่าผมจะไม่ออกไปบูแล้วเราจะเล่นแบบ รอเขาฆ่าเองก่อนนะครับ โอเคตอนนี้เกาะกลางนะมีหีบเยอะเลยแต่ว่า เราจะไม่ออกไปเราดูคู่แข่งก่อนคู่แข่งอยู่ไหนเอ้ยอยู่นี่ฮะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย บายครับเรียบร้อย ลงไป1คนนะฮะโอเคอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ยฝั่งนี้มีคนยิงฮะ ชุด เหล็กนะครับ โหยิงโดนนะ โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันเอาลงตกหลุมไปฮะ โอเคเหลืออีก6คนนะเหลืออีก5คนนะผู้เล่นที่เหลือนอกจากเรา ตอนนี้เรามีฝั่งนี้เราเจอ อลีแล้วนะโอเคเขาไม่ออกมาสู้เหรอ เราจะต่อบล็อกไปหาเขาเลยดีไหม แต่ฝั่งนู้นก็มีคนเหมือนกันนะครับ โอเคเราต่อไปหาบล็อกไปหาเขาแล้วกันแต่ต้องระวังเขายิงเนี่ยเขาจะพยายามจะสอยเราก่อนตอนเราไปนะ เอ ไม่แน่ใจว่าถ้าเราลงไปเอาดาบไปบู๊เขาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังพูดใจเย็นฝั่งนู้นใจเย็น ใจร่มๆใจร่มๆแหมใจร้อนจริงๆเอ้ยมีคนไปตรงกลางแล้วฮะ คือเราไม่มีชุดเกราะ เหล็กนะครับเสื้อเกราะเหล็ก ลำบากหน่อย นะ แน่มีล็อกหลบยิงโดนไหมเนี่ยยืนนิ่งๆเลยยิงให้โดนนี่อะ ยืนนิ่งๆแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ออกมานะตรงนี้ฝั่งนี้มีคนหนึ่ง ผมว่ายิงธนูไปไม่เข้าหรอก <laughs> จริงๆดูจากชุดเขาแล้วเนี่ย แน่ๆคนนี้นะครับ หลบหลังต้นไม้ ไม่ออกมาสักทีงั้นเราไปฝั่งนี้เปลี่ยนแผนแล้วกันนะเราไปฝั่งนี้ดีกว่า แต่ต้องระวังคนนี้เขาต่อยเรานะครับเนี่ยเขามีธนูเหมือนกัน หรือจะนั่งเงียบๆในบ้านในเกาะเราต่อดีฮะผมว่า นั่งเงียบๆน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดนะครับ อ่ะ ขอแซวหน่อยแล้วกัน <laughs> แซวนิดหน่อยโอ้โหเอาหินมาอุดเลยฮะ ซึ่งธนูเราก็ไม่ได้เยอะมากนะมีแค่25นัดเท่านั้นเองนะครับ ก็ต้องใช้แบบประหยัดประหยัดหน่อยเนาะ โอเคตรงนู้นมีคนนะ ตอนนี้ทุกคนแอบหลังต้นไม้ <laughs> ตัวเองกันหมดนะเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรนะโอ้โหมียิงออกมาจากช่องนะครับ ล้ำลึกเหลือเกิน แล้วก็ยิงสวนเข้าช่องมั่ง <laughs> อ้าวอุดช่องตัวเองแล้วนะ เราต่อมาแล้วเฮ้ย โดนอีตาคนนี้อ่ะที่อยู่เกาะกลางสอยกันได้นะครับ แย่เลย ตานี้จะดูต่อไหม ดูว่าใครชนะนะครับอ๋อ <laughs> คุณ ไอ03ลีลานะครับที่เราดูตะกี้เอาอีกแล้วเล่นเราอีกแล้วนะครับคนเดิมเลยนะ งั้นเราออกก่อนดีกว่าเราไม่ดูคู่นี้นะครับ โอเคตอนนี้อยู่ในแมป6นะครับผมมีผู้เล่นทั้งหมด5คนนะ โอเค เดี๋ยวเรา ดูของกันก่อนทำไมแมปเรา <laughs> ทำไมเกาะเราแคบอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้ยธนู2นัดอะผมไม่อยากยิงเลยเดี๋ยวเราเก็บเพิ่มก่อนโอ้ทำไมธนูมัน หายากเงี้ยโอเค ใช้ได้นะตอนนี้ เขาแอบอยู่ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราใส่ชุดก่อนแล้วกัน โอเคครับมีชุดหมวกเหล็กไหมเนี่ยหมวกเหล็กอยากได้หมวกเหล็กเฮ้ยดาบเพชรฮะ ดีมาก ของกินก็ ไม่น่ามีอะไรแล้ว ไม่มีแอปเปิลทองฮะอันนี้ โอเคครับของพร้อมแล้วจัดการคนอื่นเลยดีกว่า คนนี้ต่อมาครับ ฮะทำไมยิงไม่ร่วงอ่ะ ฮะ ทำไมเขาไม่กระเด็นอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เอาคนนี้จะสู้ฮะ เอ๊ะคนตะกี้เขามี <laughs> รองเท้าแม่เหล็กจากเวทวอลมาหรือเปล่า <laughs> สงสัยยิงไม่กระเด็นแล้วโอ้คนนี้จะฆ่าแล้วเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจร่มๆนะใจร่มๆเดี๋ยวแหมไม่มีแอปเปิลทองซะด้วย ฝั่งนู้นไม่มีคนนะครับ ไอ้นี่ก็ โดนไปเรียบร้อยฮะ โอเคอ่ะเหลือแค่2คนนะผมกับอีกคนหนึ่งนะครับงั้นเราก็มาจัดการเลยแล้วกันนะ นั่นนะมาแล้วฮะมาแล้ว ขอยิงหน่อยแล้วกัน ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว เฮ้ยแอบอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ้โหมีการวางบล็อกกันนะฮะ อ้าว เขาทำอะไรของเขาอะ เฮ้ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยดิ อาจจะเป็นกลยุทธ์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยเฮ้ย มาจากไหนอะ โห เขาต่อบล็อกขึ้นไปข้างบนนะครับเนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวชี้ให้ดู ตรงไหนวะนี่ตรงนี้ แล้วเขาก็โดดมาต้นไม้ตรงนี้ ครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Skywars คลิปแรกนะครับ โอเคอาจจะยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะเดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะครับว่า ศึกษาเทคนิคคนเล่นเก่งเขาเล่นกันยังไงนะครับก็มาดูคลิปต่อๆไปว่าผมจะเล่นดีขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ